ใครเห็นคลิปนี้นะลองค้นหาที่บ้านดูนะครับตามหิ้งพระเดี๋ยววันที่หนึ่งกับวันที่สองเดือนมิถุนาเนี่ยผมแล้วก็ครอบครัวจะไปพักผ่อนกันที่อำเภอแกลงนะจังหวัดระยองนะครับถ้าอันไหนมีราคาเดี๋ยวแยกให้อันไหนไม่มีราคาแยกให้อันไหนเป็นพระเก๊แยกให้ถ้าอันไหนเป็นพระเลี่ยมทองพระไม่มีราคาราคาทองกรอบทองเก่าก็รับซื้อรับซื้อทั้งหมดมาเจอผมต้องได้เงินกลับบ้านครับและก่อนจะรับชมคลิปนะครับสำหรับท่านใดที่จะส่งพระมาขายผมนะครับให้ค้นหาจาก ไอ ดี ที่ชื่อว่า S I N N ห้าห้าหกหก ย้ำนะครับ S I N N ห้าห้าหกหก ผมยินดีรับเช่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีพระเกจิอาจารย์ ทุกๆสายทุกๆหลวงพ่อที่เล่นกันตามหลักสากลนิยมและพระบูชาด้วยครับ สวัสดีครับวันนี้มีข่าวดีมาบอกพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่อยู่ในจังหวัดระยองนะก็พอดีว่าเดี๋ยววันที่หนึ่งกับวันที่สองเดือนมิถุนาเนี่ยผมแล้วก็ครอบครัวจะไปพักผ่อนกันที่อำเภอแกลงนะก็เป็นหลายๆครั้งที่ผมเวลาจะไปทำธุระที่ต่างจังหวัดเนี่ยก็จะมีการรับเช่าพระด้วยนะ เอฟ ซี ที่มีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะแล้วก็สายอื่นๆเนี่ยมาเจอกันนะครับก็เดี๋ยวถ้าเผื่อว่าใครเห็นคลิปนี้นะลองค้นหาที่บ้านดูนะครับตามหิ้งพระ แล้วก็ดูเลยนะครับว่าที่บ้านมีพระอะไรที่มีความสงสัยว่าจะแท้ไม่แท้และสามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวไปเจอผมนะครับที่โรงแรมอักษรอำเภอแกลงนะครับโรงแรมอักษรอำเภอแกลงในวันที่หนึ่งและวันที่สองเดือนมิถุนายนนะครับก็ใครที่อยู่ในละแวกอาจจะเป็นสัตหีบชลบุรีหรือว่าจะเป็นอำเภอแกลงนะหรือว่าจะเป็นจังหวัดระยองหรือว่าจันทบุรีเนี่ยมาเจอกันได้นะครับที่โรงแรมอักษรจังหวัดระยองนะครับอำเภอแกลงจังหวัดระยองโรงแรมอักษรในวันที่หนึ่งและสองนี้เป็นข่าวดีให้กับพี่ๆเพื่อนๆนะครับก็ฝาก อี พี นี้ไว้ด้วยนะครับนำพระมาให้ดูเยอะๆเลยนะครับแอดไลน์มาแล้วก็ส่งรูปมาค้นหาที่บ้านดูเลยครับถ้าอันไหนมีราคาเดี๋ยวแยกให้อันไหนไม่มีราคาแยกให้อันไหนเป็นพระเก๊แยกให้ถ้าอันไหนเป็นพระเลี่ยมทองพระไม่มีราคาราคาทองกรอบทองเก่าก็รับซื้อรับซื้อทั้งหมดมาเจอผมต้องได้เงินกลับบ้านครับฝาก อี พี นี้ไว้ด้วยครับสวัสดีครับ